ท้ายของทุกชาวบ้านนะคะไปติดตามเรื่องเตือนภัยเตือนคุณกันโดยเฉพาะเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
ครับ อืม
มีอยู่จุดหนึ่งค่ะมีการร้องเรียนมาเยอะมาก
ครับ
ในม.บุรพามหาวิทยาลัยบูรพาเขาจะมีสี่แยกหน้ามหาวิทยาลัยใกล้กับชายหาดบางแสนถ้าเกิดว่าใครได้ไปกันแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้นะคะแทนที่จะขับรถกันตามกฎระเบียบ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ขับรถย้อนศรมาซะอย่างนั้นนะคะ
อืม
เพราะอาจจะด้วยความที่ประหยัดเวลาหรือมักง่ายก็ไม่รู้แหละเข้ามาส่งนักศึกษาก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายต่อหลายครั้งเขาก็เลยกังวลว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยอีกหน่อย
ครับ อืม ครับ
ก็จะเกิดปัญหาที่ร้ายแรงตามมานะคะ
อืม
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่บริเวณสี่แยกหน้ามหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะจะเห็นนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะรถของผู้ปกครองเท่านั้นหลักๆเลยเนี่ยนี่เลยค่ะชัดๆรถจักรยานรับจ้างนี่แหละ
อืม ครับ โอ้
รับนักศึกษาขี่ย้อนศรเพื่อมาส่งที่หน้ามหาวิทยาลัยที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยก็ไม่มีการกวดขันจับกุมนะ
ครับ
จากที่มีการเอ่อเข้าไปลงพื้นที่แล้วก็มีการชี้แจง
อืมอ้าวนั่นไง นะครับไม่ต้อง
ดูสิ
ไม่ต้องระวังรถที่จะสวนมาเลย เอาแค่คนเปิดประตูลงมาเขาไม่เห็นหรอก
ค่ะ ใช
ใช่ไหมฮะเพราะเขาก็สังเกตแต่ทางที่รถวิ่งถูกต้อง
่ค่ะ ถูกต้องค่ะนี่แหละค่ะเขาก็เลยว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยดูถ้าอนาคตข้างหน้าจะมีผู้บาดเจ็บหรือแม้แต่ร้ายแรงที่สุดคือเสียชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะก็อยากจะฝากถึงตำรวจข่าวนี้นะ
นะครับ อืม อืม ครับ อา
ตำรวจภูธรแสนสุขช่วยกันกวดขันวินัยจราจรหน่อย
ครับ
รวมไปถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนนั่นแหละคุณก็ต้องระวังด้วยเพราะทั้งหมดคือชีวิตของคุณเองนะคะ
อืม ใช่ นอกจากย้อนศรแล้วมีไม่ใส่หมวกกันน็อก
โหหลายอย่าง
ซ้อนสาม
นี่ถ้าถูกจับนี่สงสัยจะหลายกระทงนะคะได้ค่าปรับไปไม่น้อยทีเดียวค่ะ
นะฮะ ครับ ใช่ แต่ที่แน่ๆ นอกเหนือจากผิดกฎหมายอันตรายนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะต้องร่วมด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตาแบบนี้พบเห็นเหตุการณ์แบบนี้แจ้งมาได้ผ่านทางรายการของเรานะคะพอทุก
ครับ